มาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะ แตงโมจำได้ไหมว่าเราบอกเราเคยปลูกแตงโมนี่แปลงแตงโม เห็นไอ้ที่มันแดงๆนี่ใช่ไหม จะเรียกว่าแดงเลยเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลดีกว่า อันเนี้ย มันตาย ทำไมมันถึงตายเหรอคิดว่าเป็นไวรัสอะ อยู่ อัปเดตนะมีหลายลูกเลยเห็นไหม นี่เห็นเปล่า ประมาณคืบหนึ่ง แต่มีอยู่พันหนึ่งที่อยากให้ดู มันติดลูกอยู่ 4-5 ลูกนะเป็นพันธุ์อะไรเหรอ นี่ดูอันนี้ อันนี้ก็ประมาณเกือบศอกนะคืบกว่าๆแตงโมที่เราปลูกอะมันมีอยู่2สายพันธุ์อยู่ในเนี้ย แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยมันรกมากจนไม่รู้ว่าจะ เหยียบย่างไปทางไหน ที่น่ากลัวก็คืองูนี่แหละมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ ว้าว มันแตกตูด แตกอย่างเงี้ยไม่ได้กินแล้วล่ะ เป็นแตงโมไร้เมล็ด คำว่าแตงโมไร้เมล็ดคือไง คือมันไม่มีเม็ดข้างในอ่ะ หรือถ้ามีเม็ดเม็ดมันก็จะเป็นสีขาวๆเห็นไหม ลูกใหญ่นะไม่ใช่ลูกเล็กกลมมีอยู่ 5-6 ลูกเนี่ยแต่เสียดายอันนี้มันคงโดนน้ำเยอะไปหน่อยมันเลยแตก เหม็นแล้วล่ะกินคงไม่ได้แล้วล่ะเอาไปให้ปลาได้ นี่ มีอีกลูกนึงนี่ เห็นไหม ลูกใหญ่พอสมควร แต่จะได้กินหรือไม่นั้น ไม่รู้ แต่ไอ้ลูกยาวๆเขาเรียกอะไรตอร์ปิโดมั้งได้ลองเอาไปกินแล้วนะ ก็หวานอยู่นะแต่ว่าไม่ได้หวานปี๊ดเหมือนที่อื่นเขาหรอกเพราะว่า ไม่ได้ใส่ใจดูแลอะไรมัน แต่ลูกเนี้ยน่าเสียดายมากเพราะว่าแบบเนี้ยคือชอบกินมากกลมๆแบบเนี้ย มันแตกซะแล้วอะจะทำยังไงได้ ก็ถ้าอยากจะดูแตงโมแบบเนี้ยมานะที่ละออฟาร์มเขามีแตงโมให้ดู แตงโมที่เก็บมาเป็นแตงโมไร้เมล็ดลูกกลมๆนะ ลองมาผ่าดู นี่ เป็นแบบนี้ เห็นไหม ถามว่ากินได้ไหมเดี๋ยวลองกินให้ดู ยังไม่แดงนะ เนี่ย มันไม่อร่อยมันเหม็นเพราะอะไรมันถึงเหม็น มันเน่าแล้ว ที่ละออฟาร์มอ่ะ ก็มีนะที่มันไม่เน่าอ่ะไม่ใช่มีแต่ที่เน่าแต่ที่ถ่ายมาให้ดูเพราะว่าจะได้รู้ไงถ้ามันเน่าแล้วมันกินไม่ได้เอาไว้ให้ปลาได้อยากเห็นแตงโมไร้เมล็ดแบบนี้ลูกกลมๆมาดูที่ละออฟาร์มนะก่อนที่มันจะหมดละ
ละออฟาร์ม